ฉันอยากให้เจ้าของคนใหม่ย้ายเข้ามาอยู่กับฉัน หากใครทำตัวไม่เหมาะสม ฉันก็จะไม่ขายให้
ถ้าคุณอยู่ไม่ได้ ย้ายออกวันนี้เลยปะเดี๋ยวผมช่วยขนของ เฮ้ย
ขอโทษด้วยนะ เพื่อนพี่มันเห่อบ้านใหม่อ่ะ อย่าไปถือสาเลย
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ นี่ผมก็กำลังจะไปดูบ้านใหม่พอดี ผมเข้าใจดีเลย
มึงนี่นิสัยน่ารักจังวะ
ครับ
โต
อ้าวพี่มิ
เรากำลังจะมีบ้านแล้วนะ
มีบ้าน มีบ้านได้ยังไงอ่ะพี่
ก็เงินที่พี่เก็บมาไง ตอนเนี้ยมันพอจะดาวน์บ้านได้แล้วนะ
จริงเหรอพี่
จริงดิ
เฮ้ย แปลว่าเราย้ายออกจากที่นี่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ดีใจมาก
เฮ้ยพี่มิ โตอยากเห็นบ้านใหม่ของเราแล้วครับ
ได้สิ เดี๋ยวพี่จะพาแกไป พี่อ่ะแกจะกลับมาบอกข่าวดีแกใจจะขาดแล้วนะเว้ย
พี่มิ
อืมดีใจมากเลยอ่ะ
โตว่าบ้านใหม่ของเราอ่ะต้องสวยมากแน่ๆเลยพี่ เนี่ยทำพี่เสียการขนาดเนี้ย
ก็สวยเหมือนพี่ไง
พี่หมีขอบคุณนะครับ
ค่ะไม่เป็นไร
พี่หมีไปช่วยโตทำการบ้านหน่อย
อะไรที่เกี่ยวกับตัวเลขอ่ะพี่ศูนย์เลยว่ะยิ่งทำบัญชีนะโหย พี่ถามเชียร์ ขอโทษนะ แล้ววันเนี้ยเป็นยังไงบ้างเดินทางลำบากไหม
อืมก็นิดนึงอ่ะพี่จากเนี่ย นั่งรถไปต้องสามต่อเนี่ย โตอ่ะต้องตื่นเช้ากว่าเดิมเยอะเลย
ถ้าพี่มีเงินเยอะวันนี้ก็คงเลือกบ้านได้มากขึ้นแหละ
พี่มีไม่เอาดิ เนี่ย โตเรียนไปแป๊บเดียวอ่ะเดี๋ยวก็จบแล้ว อีกอย่างอ่ะ โตชอบบ้านหลังนี้นะ เออ แต่โตมีเรื่องสงสัยอ่ะ
สงสัยอะไรอ่ะ
ก็ถ้าพี่มีกับพี่ดินอ่ะอยู่ครบเจ็ดวันโดยไม่ทำอะไรพลาดเลย แบบเนี้ย ป้าอุ่นแกจะเลือกใครหรอครับ
เออ ลืมคิดไปเลยว่ะ ถ้าเขาไม่ทำพลาด เราก็ทำให้เขาพลาดสิ
แล้วถ้าเขาไม่พลาดล่ะ
เราก็ทำให้เขาอยู่ไม่ได้ไง <laughs>
เพื่อนตาม กูมีอะไรให้ช่วยวะ
สวัสดีครับ ดินอยู่ไหม
แล้วเห็นไหมล่ะ นี่นาย เวลาจะมาหาเพื่อนอะโทรนัดกันสักนิดก็ดีนะ อย่าลืมสิ นี่ยังไม่ใช่บ้านของเขา
พี่มี พี่ดินยังไม่กลับหรอครับพี่ตามเข้ามารอข้างในก่อนก็ได้
ขอบใจนะ ทำการบ้านอยู่เหรอ เรียนบัญชีด้วยนี่ เดี๋ยวพี่สอนให้เอาไหม
สอนได้จริงเหรอ
ได้สิ ผมเป็นนายธนาคารนะ มามาไปช่วย
เข้านี่ครับ
เราต้องเริ่มจากเหตุการณ์ก่อน
โต
ตรงนี้ครับ
โต
ครับพี่มี
เดี๋ยวพี่ขึ้นไปอาบน้ำก่อนนะ
อ๋อครับ ให้พี่มี
ตรงนี้ เราใช้รายจ่าย
พี่ตามครับ ไอ้ข้อเนี้ยข้างบนนะครับ ทำยังไงเหรอครับ
อืมข้อนี้สองสี่ร้อยคูณร้อยถ้าโตสนใจอ่ะติดต่อพี่มาได้ตลอดนะญาติพี่อะขายอยู่ ดวงดีทุกคน
พี่ตามไม่ตลกนะครับผมซีเรียส เออแล้วข้อเนี้ยยากมากเลยพี่พี่ตามทำได้ไหมครับ
ตรงนี้เหรอ สบาย
ฮะ ข้อยากขนาดเนี้ยพี่ตามยังว่าสบายอีกเหรอครับ พี่อย่าขำผมดิผมเขินนะ
ว่าแล้วที่คิดอะไรไม่ออกอ่ะเพราะปล่อยให้ท้องว่างไง มาสั่งอะไรกินกันดีกว่า
อืมก็ดีครับ
โต โต โต
อืม พี่ตามไม่กินผักเหรอครับ
ใช่ใช่
อืมถึงว่า หน้าพี่ตามดูจืดๆนะครับ
เฮ้ย เกี่ยววะ
ผมล้อเล่นพี่ ซีเรียสไปได้ มา งั้นผมขอนะ
เอาดิ
เฮ้ย ไม่เอาพี่ ผมไม่ชอบกินปนกันอะ
เราต้องทำยังไงอ่ะ
อา อา อา
ฮะ
ไอ อา อา ไอ
อะไรนะ
ผมบอกว่าใส่ปากผมเลย
หมายถึงผักใช่ปะ
ก็ผักดิพี่ หมายถึงอะไรล่ะ
โอเค งั้น อ้างอ้าง
ฮะ
อ้างอ้าง
พี่พูดว่าอะไรนะ
อากว้าง
อ๋อ
ๆอืม
พี่ก็หมายถึงปากใช่ปะ
ปากดีวะ นี่ทะลึ่งอะ นะ
คิดมากนะมิผีเผลอมีที่ไหน ภาพหลอนสินะ
โตพี่ถามอะไรหน่อยดิ
ครับ
โตไม่ได้คิดอะไรกับพี่ใช่ไหม
แล้วถ้าคิดล่ะพี่
ถ้าคิดอ่ะก็พูดออกมาเลยจะเก็บไว้ทำไมอ่ะ
งั้น เรามาคุยคุยกันไหมครับ พี่หมีพี่หมีอย่าร้อง พี่หมีไม่เอาดิ เนี่ยมันเป็นแค่อุบัติเหตุเองพี่ พี่อ่ะต้องคิดแบบนี้นะ ถ้าพี่ดินอ่ะไม่รับพี่มีไว้อ่ะ พี่อ่ะหัวฟาดพื้นไปแล้ว
ก็แง่สิ ก็มันแกล้งพี่นี่นามันก็ต้องรับพี่สิ <laughs> ไอ้ขี้ดิน
พี่ช่างมันเถอะ เนี่ย ของดีอย่างพี่อ่ะ อย่าไปกลัวเลย
เออ เนินชัดขนาดนี้ ก็จริงอะเนาะ <laughs> แต่มันเห็นหน้าสดพี่เนี่ยสิ
อ๋อ ถึงว่าพี่ดินดูช็อกช็อกไปนะวันเนี้ย
ต่อ
ครับพี่มี
พี่จะแก้แค้นในดิน
แก้แค้น แก้แค้นยังไงเหรอครับ
พี่จะทำให้มันตาย
เฮ้ย
ตายใจโว้ย
อ๋อ ครับ
พี่จะจีบให้มันตายใจ
ละครไทยมาก
ซื้ออะไรมาเยอะแยะเหรอจ๊ะ ให้เราช่วยถือไหม
ไม่ต้อง
ไหนไหนของอยู่ไหนนะ
เฮ้ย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 
ก็บอกว่าจะช่วยถือดีๆไง
โอ้ย ช่วยถืออะไรเนี่ยเห็นว่าของมันตกหมดแล้วอ่ะ เฮ้ย จะทำอะไรเนี่ย ผมกลัวนะ นี่ ไปโดนตัวไหนมาเนี่ย
เฮ้ย มาได้ไงอ่ะ
มาเดี๋ยวช่วยถือ มารออ่ะพอดีวันนี้เลิกงานเร็ว ว่าจะไปรอโตเรียนเสร็จแล้ว เราไปดูหนังกันนะ
พี่หมายถึงไปเดทเหรอครับ
ครับ
นี่เธออีกแล้วเหรอเนี่ย ช่วงนี้เป็นอะไรเนี่ยฮะ
เป็นคนที่อยากดูแลเธอไงจ๊ะ อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมจ๊ะ
อยากดิ ยำตีน ไก่
อืม ได้กินแน่ ตีนไก่อะจ้ะ <laughs>
จะไปไหน
บี ที เอส ค่ะ
ไม่ฟรีนะ ล้างรถให้ด้วย
พี่ช่วย เดี๋ยวร่วง
ขอบคุณครับ
ทำไมพ่อตาม ไม่ช่วยเปลี่ยนหลอดไฟให้พ่อโต มันจะง่ายกว่านะ หึ
อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมจ๊ะ
ยำตีน ไก่ ทำอะไรอยู่ครับป้าอุ่น
ดูมิลานสิ โอ้โห เต้นมันมากเลย
จะไปไหน
บี ที เอส ค่ะ
ไม่ฟรีนะ ล้างรถให้ด้วย
ขึ้นมานอนดีๆ เดี๋ยวก็ปวดคอหรอก
ซึมเลยนะ เห็นไหมล่ะ ถ้าไม่มีฉันน่ะนายจะทำยังไง
ถ้าไม่มีผมคุณจะกินข้าวกับอะไร
ย้อนย้อน อย่ามาย้อน เดี๋ยวก็บิดน้ำใส่ตาเลยนี่
จะทำอะไรอ่ะ
ก็จะเช็ดตัวให้ไง
เอาแค่ยามาก็ได้
เอามือออก สำคัญนะรู้เปล่า เช็ดตัวเนี่ย ไข้จะได้ลด ส่วนยาเอามาให้แล้ว ส่วนพรุ่งนี้ เดี๋ยวฉันจะทำข้าวต้มให้นายกินนะ พักผ่อนเยอะๆล่ะ นี่ แล้วอย่าให้ฉันรู้นะ ว่าฉันไม่อยู่แล้วนายแอบเล่นโทรศัพท์ฉันจะทุบให้
ไม่ว่าใครจะแพ้หรือใครจะชนะ ขอให้ทุกคนสัญญากูว่าจะรักษามิตรภาพนี้ไว้ให้ตลอดไป
กูสัญญา ว่ามิตรภาพของเราจะเหมือนเดิมตลอดไป
โตยังไม่บอกเรื่องเรากับมิลานเหรอ
ผมยังไม่กล้า
แต่วันนี้ดูมิลานเริ่มสงสัยแล้วนะ